เอาของหมองเก่าไปเลยเด้อ ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าทุกท่านทุกคนครับคลิปนี้กับสิพามาปลูกหญ้านะครับ ตัวนี้เป็นหญ้าแพงโกลานะครับนี่ ซื้อมาเมื่อวานนะครับ พันห้าร้อยเงินนะครับสามร้อยโลนะครับกิโลละห้าบาทตัดให้พร้อมนะครับ เอารถไปใส่เอาอย่างเดียวนะครับตัวนี้เอามากอะ ถือว่าได้หลายอยู่นะครับพันห้าร้อยเงินนะครับ เอามาผมกับมามักไว้นะครับเอาน้ำหดไว้นะครับแล้วก็เอาผ้าคลุมนะครับ เป็นผ้าผ้ายางดำนะครับคลุมไว้นะครับนี่ก็เป็นแปลงนะครับ สูบน้ำใส่เมื่อวานนะครับ ตัวนี้ก็เพิ่นสูบน้ำออกจากสระจับปลานะครับก็พอดี ได้ถือเลขหางแถวไปน้ำนะครับ นี่ครับพื้นที่ พื้นที่เตรียมไว้นะครับ กับบ่เต็มไรดีปานไหนนะครับแต่หญ้าที่เอามา มันสามารถปลูกได้ ประมาณไร่หนึ่งนะครับสามร้อยโล ไร่หนึ่งก็สิใส่อยู่ประมาณ สามร้อยถึงสองร้อยห้าสิบโลนะครับ นี่ครับพื้นที่ กำลังพอดีครับ วิธีการปลูกกับปลูกได้สองแบบนะครับทั้งปลูกแห้งทั้งปลูกน้ำนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบวิธี ปลูกน้ำปลูกตมนะครับ ปลูกนี่เปอร์เซ็นต์เกิดมันสิดีกว่านะครับ นี่พนักงานครับพอได้เวียกได้งานเขียวกับบ้านนะนี่ เมื่อสาวพี่บะ กดไลค์กัน กดไลค์กัน พนักงานเพียงแต่น้ำโคก เร็วๆพะยะ วิธีปลูกกับว่ายากนะครับ ปล่อยก็ห้อยแบบนี้นะครับคือข้าววานเขานะครับ วิธีการปลูก คือการก็ข้าววานเขานะครับข้าวกับวานนั้น หนาตาจักหน่อยนะครับ แล้วก็ผมไก่ใส่โรตารี่ปั่นเลยนะครับ นะครับ เอาแบบ หนาตาจักหน่อยนะครับ เขาก็ ถ้าถ้าพันธุ์บ่หลายนะเขาก็เน้นให้ทั่วก่อนนะครับ เน้นให้มันทั่วแล้วก็มันเหลือเขาก็ยังมา เติมเอานะครับตัวนี้ ผมคิดว่าพันธุ์มันพอนะครับก็เลยซ้ำ ให้มันหนาๆไปเลยนะครับเพื่อมัน มีตัวเกิดตัวบ่เกิด เป็นหญ้าแพงโกลานะครับ ซื้อมากิโลละห้าบาทนะครับเพิ่นตัดให้พร้อม ตัวนี้ก็เป็น นรกจักรพรรดิแล้วก็หวานอิสราเอลนะครับปนกันนะครับ พื้นที่หมู่นี้น้ำมันท่วมนะครับแล้วหญ้ามันตาย หญ้าตายแล้วพวกนี้ก็ ที่เรียกว่าที่ปลูกแบบเก่ากัน เพื่อน้ำท่วมอีกก็สิตายอีกนะครับก็เลย เอาแพงกุหลาบมาปลูกนะครับแพงกุหลาบมัน ทนน้ำกว่านะครับ ทนน้ำกว่า ก็บ่ต้องไปเสียเวลาบดน้ำนะครับเพื่อเฮาฝ่าๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลูกแบบตม ก็เรียกว่าจะปลูกแห้งนะครับ กับเบิ่งแล้วเขาว่า ปลูกตมมันเกิดดีกว่านะครับ ถ้าปลูกแบบตมมันเกิดดีกว่านะครับ เบิ่งพนักงานย้ายหญ้าคือคนเมาเออนั่นเออนั่น โอ้ ลงมาย้ายหญ้าใส่ฝอเร็วมามาเล่นตมมาเร็วมา ย้ายเป็นบ่หญ้าเบิ่งหน้าเน่าเหรอ มาเร็วมา ลงมาลงมาย้ายหญ้าเร็วๆสิพาค่าจ้าง อยากได้สระน้ำครับนี่ อยากได้สระน้ำ ลงมาเพราะท่านเห็นงานเลยครับนี่เกี่ยวกับบ้านแล้ว มาเร็วมา มาย้ายหญ้าเร็วๆค่อยไปอยากกับบ้านเร็วๆมา เนี่ยเขากับ บ้านทั่วๆไปนะครับบ่ได้พิถีพิถันนะครับ ที่การเห็ด บ่ได้พิถีพิถัน มองหนา มองบางนะครับ ถ้าปนกันไป บ่ได้ยกล่องนะครับ บ่ได้ยกล่องบ่ได้หยังมากมายครับ แต่วันบ้านถึงใบก็เอารถปั่นเลยครับ บ่ได้พิถีพิถัน บ่คือพวก หญ้า นรกจักรพรรดิหญ้าเนเปียนะครับต้อง ต้องยกล่องนะครับ ถ้าไม่ยกให้น้ำลำบากนะครับ ตรงนี้ก็แค่ ให้พื้นที่มันเสมอนะครับเราก็ใส่ได้แล้วนะครับ พอประมาณหาพื้นที่ โดยเฉพาะหญ้า ตัวนี้นะครับ มัน มักแบบที่คุ้มๆนะครับที่หมอง ขังน้ำนะครับมันให้แต่มักนะครับ แต่หญ้าพวกนั้นบ่มักน้ำนะครับต้องอยู่หม่องโคกๆแต่ว่าต้องอาศัยน้ำเลี้ยงครับ หันบ่เลี้ยงบ่ใหญ่ครับ ตัวนี้จะปลูกง่ายกว่านะครับ เปอร์เซ็นต์ ได้หลายกว่านะครับบ่ต้องไปเสียเวลาบด ไม่ย่าเก็บออกอีกแน่นั่นมันนี่แห้งโพดนั่น มันนี่ดีมาเลี้ยมออกดีเลยนี่เขาพอดีพอดี เอาไปรอบเดียวพอเลยทั้ง บอกมันหล่นเหียเป็นกองเป็นกองอย่าง เตะออกน้ำเนี่ย เตะดีเตะถือกันต่อหยาเด้ ค่าจ้างอย่างไรซาหนามมานั่งหนางิกหนางออยู่ มาลงมาหยาหยาเร็วๆมา ลงบ่ เอาบ่ซาหนาม นี่ก็เป็นวิธีการปลูกแบบตมนะครับ สูบน้ำใส่ไว้นี่ครับโลมตรงนี้พอดีครับ ถ้าแบบโคกมัน เปอร์เซ็นต์เกิดมันก็สีน้อยกว่าแบบนี้นะครับ นี่ก็เพิ่นผู้เพิ่นเคย ผู้เพิ่นปลูกแล้วนะครับจะว่าไปซื้อพันธุ์หญ้านะเพิ่นเพิ่นแนะนำมานะครับ เดี๋ยวนี้เปอร์เซ็นต์เกิดดีกว่านะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปปั่นนะครับ คลิปนี้ก็ มาแนะนำมาฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทางช่องนะครับ ยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ